ถ้ากลับมาปากช่องทีไรอ่ะก็ต้องไม่พลาดส้มตำร้านยายศรีร้านเนี่ย ขายตั้งแต่ก็ยังไม่เกิดนะ ดูตูดสิ ปกติเป็นคนไม่กินตูดไก่นะ แต่ร้านเนี้ยต้องยกให้ค่ะ ฉ่ำสะบัด แถมปลาดุกคือตัวใหญ่มาก อันนี้ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกซื้อมาเพิ่มนะคะ ทางร้านไม่มีเนาะ ที่สำคัญส้มตำปูปลาร้าวันนี้คือ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากลูกชายแบบยกให้สองไม้สองมือเลยคืออร่อยค่ะ วันนี้ทานไม่เผ็ดมากนะคะ เพราะว่าลูกชายทานด้วยเนาะ เรามาทานกันช่วงบ่ายค่ะนะคะ แต่ร้านก็อาหารก็ยังพอมีอยู่นะ ปกติเขาจะขายดีมากนะคะ ร้านนี้ใครไปใครมาแวะมาได้นะคะ พิกัดอยู่แถวก่อนถึงโรงเรียนพาณิชย์นะคะ นะพิกัดก่อนถึงโรงเรียนพาณิชย์นะคะ จะอยู่ในซอยค่ะ หรืออาจจะลองเปิด จี พี เอส ดูก็ได้นะคะ ส้มตำยายศรีเจ้าเก่าเจ้าแก่เลยนะอ่ะยังไงขอตัวไปทานก่อนนะคะ ลูกชายบอกอร่อยมาก วันนี้ลูกชายทานส้มตำแล้วก็ปลาดุกแล้วก็ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวครับ
ใช่ไหม น้องไม่ได้กินไก่เนาะ
ไม่ได้กินไก่
น้องชอบอะไรเป็นพิเศษ
ส้มตำครับ
ส้มตำแล้วหลังจากส้มตำล่ะต่อจากส้มตำคือชอบอะไร
มะนาว
มะนาววันนี้ได้กินมะนาวด้วย แล้วแม่ล่ะชอบอะไรเป็นพิเศษวันนี้ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักไส้อะไร
อืม
ไส้กรอกใช่ไหม
ไส้กรอก
เออโอเคค่ะเดี๋ยวไปทานก่อนนะคะ วันนี้เยี่ยมลูกยกให้สองไม้สองมือเลย ใครมาปากช่องแวะได้